เป็นไดโนเสาร์ใช่ไหม เป็นไดโนเสาร์แล้ว
ติ๊กจังรู้ไหมว่าของนี่ต้องมีเยอะมาก
เหรอคะ
ทั้งเลโก้
เหรอ
ของแม่มีทั้งโน้ต
เหรอคะ
แล้วก็ทีวีแล้วก็ยูทูบ
ว้าว YouTube กับทีวีนี่ของใครคะของน้องสเกลเหรอคะ
อืม
ฮะ
ห้องนอนก็หมดในห้องของแม่ก็อยู่ห้องชั้นบน
อ๋อเหรอคะ
ห้องหนูเป็นห้องนอน
เหรอคะ
ห้องแม่ก็อยู่ห้องนอน
อือฮึอ่ะมาทำให้เสร็จค่ะทำให้เสร็จ
โอ้ย
Sing the words. Right hand marching.
Right hand marching 2 3 2 3 2 3 2 3 3
Wow. No. 2 3 2 3 and repeat. Right hand marching again.
2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ค่ะเมื่อกี้เกือบดีแล้ว พอรอบสองน้องเกลก็ทำเหมือนเดิมไงคะอ่ะพร้อมอ่ะพอละรอบสุดท้ายรางวัลสองชิ้น
Hand marching 2 3 2 3 2
Wow. เอ้า <laughs> ทำไม two three มันเยอะจัง
3
ทำไม two three มันเยอะจัง two three two.